โอ้โรมิโอ ปฏิเสธพ่อของคุณและปฏิเสธนามของคุณเถิด
เช่นนั้นก็เรียกผมว่าแซมมวนเจ้าหญิงของกระผม โปรดให้ผมร้องเพลงเพื่อคุณได้ไหม You're the apple of my eye, sweet and sour at a time เอออุ๊ยลืมบท
งั้นฉันว่าฉันรอพ่อโรมิโอของฉันดีกว่า หนึ่งเดียวของฉันที
หยุดก่อนแม่หญิง
่
กระผมว่าโทรศัพท์ของกระผมมีบางอย่างไม่ถูกต้องนะ
อืม ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่
ใช่ ก็คือตรงที่มันไม่มีเบอร์คุณในนี้ไง
บทไม่เข้าท่าเท่าไหร่นะเจ้าชายแซมมวน บ๊ายบาย
ไม่นะเจ้าหญิง กระผมขอสัญญาว่าจะสร้างปราสาทแสนอร่อยให้คุณแม่หญิงช่วยกระผมหน่อยได้หรือไม่
ไงทุกคน และนี่ก็คือตอนที่จบแบบ และแล้วพวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขกลายเป็นการทำอาหารนะ
เออเจ้าหญิงของกระผม แต่คุณขอเองไม่ใช่เหรอ กระผมแค่ทำตามความปรารถนาของคุณ
<laughs> ฉันก็ไม่ได้เหน็บแนมเธอสักหน่อย ฉันชอบการทำเค้กมากๆ แล้วพวกคุณล่ะคะทุกคน
ถ้าพวกคุณก็เป็นสายทำเค้กเหมือนกัน กดไลค์ให้เราด้วยนะ แล้วก็ตีเนยกันต่อได้เลย
ใช้ตีแรงๆ เพื่อให้แป้งเค้กของเราออกมาเป็นเค้กฟองน้ำนุ่มนิ่มนะ
ซูซี่ตอนนี้ได้เวลาเติมน้ำตาลหรือยัง
โอ้ใช่จ้า แต่ระวังหน่อยนะ เราไม่อยากให้มันออกมาหวานเกินไป
ใช่แล้ว ทีนี้เธอก็ผสมทั้งหมดได้ ลุยเลย ลุย
ทุกคนดูให้ดีนะว่าเนื้อเค้กของแป้งเนียนสม่ำเสมอดีแล้ว แล้วเราก็จะได้ทำกันต่อเลย
เจ้าหญิงซูซี่ กระผมมีของขวัญจากราชสำนักอาณาจักรเมือกมามอบให้คุณ
ว้าว เป็นของขวัญที่ยอดเยี่ยมอะไรอย่างนี้ แล้วก็มาถูกเวลาซะด้วย ขอโทษด้วยนะเจ้าชายของฉัน แต่ตอนนี้ต้องใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์นะ
ฉันดูต่อไม่ได้แล้ว ฉันจะไปผสมแป้งกับผงฟูแล้วกัน
ทุกคนเราต้องผสมทั้งหมดนี้อีกครั้งนะ มาเต้นเพื่อความรื่นเริงกันหน่อยเร็ว เรามาถึงเส้นชัยกันแล้ว เติมกลิ่นวานิลาได้
แล้วก็เติมแป้งที่ผสมผงฟูแล้วลงไป อย่าขี้เหนียวล่ะ
ทีนี้ก็ผสมเป็นครั้งสุดท้าย จนกระทั่งคุณได้แป้งเค้กเนื้อเนียนนะ
อร่อยจัง ทุกคนมาทำส่วนผสมลับกันเถอะ มันจะช่วยให้ปราสาทของเราดูอัศจรรย์จริงๆเลยแหละ มาดูนี่เร็ว
ฉันว่ายังขาดอะไรสักอย่างอยู่นะ โอ้ รู้แล้ว หยดสีผสมอาหารลงไปนิดนึง จากนั้นก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย มาผสมเข้าด้วยกัน ตอนนี้ฉันเชี่ยวชาญมากแล้ว
คุณพระคุณเจ้า เราต้องใช้อีกเยอะเลยนะ
เห็นด้วยจ้า และนี่ก็คือเหตุผลที่ฉันเตรียมมามากกว่าหนึ่งสีไง เป็นของขวัญจากฉันแด่เจ้าชายเมือกผู้เป็นที่โปรดปรานของเรา เจ๋งไปเลยใช่ไหม
ยิ่งกว่าเจ๋งอีก ฉันอยากเติมสีที่สวยสุดยอดนี้ลงไปในแป้งจะแย่แล้ว ซูซี่มาเริ่มที่สีนี้กัน ฉันเท เธอผสม เริ่มกันเลย
โอเค แต่หนนี้มาเร่งความเร็วในการทำกันหน่อยนะ แล้วก็ฮึบดีขึ้นเยอะ ทุกคนพวกคุณใช้เครื่องผสมทำแบบเดียวกันได้นะ ลงมือกันเลย
ขอแป้งอีกซูฉันสัญญากับเธอไว้ว่าจะเป็นปราสาทหลังใหญ่ๆนี่นะ
โอเค งั้นช่วยอุ่นเตาอบให้ฉันที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสหน่อยสิจ๊ะ และนี่ก็คือชั้นที่สองนะ ระหว่างที่อบตัวเค้กฟองน้ำอยู่ มาทำหน้าเค้กแสนอร่อยกัน เจ้าชายแซมแนะนำอย่างมากว่าให้เติมกลิ่นวานิลาลงไปด้วย
และอย่าลืมชีสนะ แบบว่าหมายถึงครีมชีสนะ อืมรสชาติออกจะจืดๆนะ เราต้องเติมน้ำตาล
โอเค เติมน้ำตาลในขั้นตอนนี้ด้วยนะ เพราะตัวหน้าเค้กควรจะต้องหวาน
และบีบมะนาวลงไปนิดหนึ่ง เป็นส่วนผสมที่จำเป็นเลยด้วย
นี่นะ แบบนี้ เราใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้ว มาผสมหน้ากันเถอะ
ซูซี่มาดูนี่สิ ฉันตัดส่วนบนสุดที่เกรียมออกให้แล้วนะ
ขอบใจจ้ะแซมมี่ แต่เธอควรจะตัดด้านข้างนี้ออกด้วยนะ ส่วนฉันจะเอาหน้าเค้กไปแช่ในตู้เย็น
เจ้าฉันกรอบเกรียมเอ๋ย เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ
ทุกคน ตอนนี้เราจะมาละเลงหน้าเค้กแสนอร่อยนี้ลงบนชั้นแรกของเค้กฟองน้ำกันนะ เราจะเริ่มกันที่สีชมพูก่อนเลย
ข้นสุดๆ เหมาะจะเอาไว้ใช้ยึดระหว่างเค้กแต่ละชั้นพอดี
ปาดให้เรียบเสมอกันนะฮึบแบบนี้เลยทุกคน
ทำต่อไปนะซู ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฉันจะพักอยู่แถวนี้แหละ อ้าวเยี่ยมเลย
เค้กรูปปราสาทของเราจะต้องออกมานุ่มนิ่มและมีครีมเต็มไปหมดเลย
เรียบร้อยและสวยงามน้ำลายสอแล้วสิ
ไม่เลว ตอนนี้ก็มาเติมชั้นสีถัดไปไว้ด้านบนสุดกัน
ตัวเค้กฟองน้ำและหน้า ตัวเค้กฟองน้ำและหน้า ทำซ้ำขั้นตอนนี้ไปพร้อมๆกับพวกเรานะ
ส่วนหลักๆของปราสาทเสร็จแล้ว โอ้ เธอจะไปไหนน่ะ
แม่หญิงเออกระผมนำของขวัญชิ้นใหม่มาให้คุณ อยู่ข้างหลังกระผมเอง
ว้าว น้ำตาลฟองดองนี่นา มีตั้งหลายสีแน่
มาเริ่มนวดแผ่นสีชมพูเพื่อเอามาใช้ปิดทับปราสาทกันเถอะ ฉันจะเริ่มแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนแซมมี่ ทำแบบนั้นคงไม่ได้ผลนะ ฉันจะนวดน้ำตาลฟองดองสำหรับเค้กฟองน้ำให้ แล้วเธอก็ไปเตรียมของที่ใช้ตกแต่ง ดีไหม
โอเค กระผมประทับใจในตัวเจ้าหญิงของกระผมจริง ทำไมกระผมคงไม่กลับมา
ทุกคนนวดน้ำตาลฟองดองให้แผ่ออกมาเลยนะ แล้วพวกคุณก็จะได้แผ่นทรงกลมสวยๆนี้
เจ้าหญิงซูซี่ไม่มีดอกไม้ดอกไหนจะเปรียบกับความเฉลียวฉลาดและความงามของคุณได้เลย
เธอน่ารักจังเลยจ้าแซมมี่ขอเวลาให้ฉันเดี๋ยวนึงนะ
เดี๋ยวสิ ไม่เห็นรู้เลยว่าเราทำหอคอยแบบเคลื่อนที่ได้อยู่
<laughs> ชิ้นนี้จะเป็นสีม่วงนะ
เอานี่ซูฉันคือผู้หลงใหลในตัวเธอที่ทั้งเก่งกาจและยอมทำทุกอย่างให้เธอที่สุดแล้ว
แน่นอนอยู่แล้วสิ ทุกคนทำให้แผ่นน้ำตาลฟองดองทุกด้านเรียบกันอีกนิดนะคะ
ทางขวานี้ด้วย ฉันว่าเราทำเสร็จแล้วแหละ
สุดท้ายตัดส่วนที่เกินออกกัน พยายามทำอย่างเบามือในทีเดียวนะ
แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องห่วง คุณขอให้ผู้ใหญ่ช่วยได้ ซูเราต้องมีที่ให้ปราสาทสำหรับเจ้าหญิงกับเจ้าชายของเรานะ
เท่านี้เธอว่าดีพอหรือยัง
ดีเลย ดูดีๆนะเจ้าหญิงของกระผม ว้าวซูพวกเราเป็นเชฟขนมกันจริงๆด้วย
ทุกคนพวกคุณคิดว่าปราสาทสีชมพูของเราเป็นไงบ้าง โอ้ไม่นะ เราต้องปกป้องปราสาทของเราจากไฟของมังกร มาทำให้กำแพงแข็งแรงขึ้นด้วยมาร์ชเมลโล่เด้งดึงนี้กันเถอะ
อาหาร ฉันได้กลิ่นอาหารน่าอร่อย แม้แต่มังกรอารมณ์ร้ายก็ไม่อาจต้านทานพลังของหวานได้ซูซี่ระหว่างที่เธอสนใจอย่างอื่นรีบเร่งมือกันเร็ว โอ้ไม่นะซูซี่เจ้ามังกรกินมัชเมลโล่หมดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อีกหนึ่งก้อน อีกสองก้อน แซมมี่อย่าเอาแต่ยืนเฉยๆสิ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอนะ
ซูซี่เธอทำฉันเสียสมาธิ ฉันกำลังฝึกฝนอยู่นะ
ฝึกอะไรกัน อยากรู้จริง ทุกคนพวกคุณล่ะ ติดตามชมกันต่อได้เลย อ๋อ นั่นคือหน้าต่างนี่เอง ว่าแต่แซมมี่เธอฝึกอะไรอยู่น่ะ
ร้องเพลงบัลลาดให้เจ้าหญิงของฉันอยู่บนหอคอยข้างๆเธอไง มองออกมาทางหน้าต่างสิแม่หญิง
งั้นฉันว่าฉันปิดดีกว่า ไม่อย่างนั้นต้องหนวกหูแย่
ก็ได้งั้นฉันจะไปหาเจ้าหญิงคนอื่นที่ชื่นชอบเพลงฮาร์ดร็อก
อย่าไปเลยนะ รับรองว่าฉันจะเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ตลอด
งั้นกระผมจะมอบดอกไม้นี้ให้คุณเพื่อที่คุณจะได้จดจำว่ามีผู้ที่แอบหลงรักคุณเงียบๆอยู่
และต่อจากนี้ไปหอคอยบนปราสาทก็จะได้รับการตกแต่งด้วยดอกไม้นะ
ทุกคนมาทำไปพร้อมกันเถอะดูแล้วทำตามนะ ดูนี่สิทุกคนยอดสุดๆไปเลย เจ้าหญิงซูซี่กระผมมีของขวัญอีกชิ้นมามอบให้คุณมาดูเร็ว
ว้าว ออกมาเหมือนจริงมากๆเลย แต่ทำไมถึงยังไม่เสร็จอีกล่ะ
กระผมอยากทำพร้อมกับคุณเป็นการออกเดทสนุกๆของเราไง
มันเหมือนเดทไปทำงานฝีมือไปมากกว่านะ <laughs> ทุกคนระวังเวลาใช้มีดด้วยนะ มาติดแถบกระเบื้องไปรอบๆหลังคากัน ทำต่อไปแบบนี้เลยนะ จนกว่าปิดหลังคาครบหมด มาถึงส่วนสุดท้าย แล้วก็เสร็จเรียบร้อย
สุดยอด ฉันมีไอเดียทำหอคอยให้ออกมาไม่เหมือนกันเลยตั้งหลายอย่าง เธออยากให้ฉันทำให้เธอดูไหม
แล้วฉันก็มีโคนวาฟเฟิลให้ใช้อีกอันด้วยนะ มาทำกันเลย
ขอบคุณที่บิดาบ้าที่เรายังมีหน้าเค้กเหลืออยู่ ตักมาเร็วซูเออหมายถึงเจ้าหญิงของกระผม แล้วก็ปาดลงบนโคนวัฟเฟิลเลย
พวกเจ้าหญิงต้องเริ่มสร้างปราสาทของตัวเองกันแล้วเหรอ แล้วต่อไปจะเป็นยังไงล่ะ
พวกเจ้าชายก็ได้เรื่นเริงอยู่ในเกล็ดน้ำตาลโรยหน้าเค้กไง ชีวิตช่างดีอะไรอย่างนี้
สุดท้าย แล้วฉันก็จะเอาไปจุ่มใส่เจ้าเมือกนั่นซะเลย
อาจจะต้องรอชาติหน้านะซูซี่ หรือไม่ก็รอหลังจากนั้นอีก
เราจะโรยเกล็ดน้ำตาลให้ทั่วโคนเพื่อให้ได้หลังคาหอคอยที่ดูสีสันสดใสนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะติดหลังคาใหม่ให้เข้าที่
โอเค เรามีหลังคาสีม่วงหนึ่งที่ สองที่ ซูมาทำหลังคาสีม่วงอีกชิ้นกันเถอะ
<laughs> ทำไมเราไม่ทำให้มันออกมาดูมินิมอลกว่านี้หน่อยล่ะ แค่เอาน้ำตาลฟองดองมาห่อรอบโคนก็พอ กดด้านหลังนิดๆให้แน่นหนานะ แล้วชิ้นที่สามก็ออกแบบเสร็จเรียบร้อย
ชิ้นนี้เรียบง่ายมาก แล้วเราจะรออะไรกันอีกล่ะ ไปสร้างหอคอยเพิ่มกันเถอะ ลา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 จะดูจะดู โอ้แม่เจ้า มันเกือบทำฉันเละแล้ว
ไม่ต้องห่วง ฉันสัญญาว่าจะช่วยเธอเองเจ้าชายของฉัน ทีนี้ก็ถึงตาเธอโชว์ทักษะการตกแต่งของเธอแล้วล่ะแซมมี่
เจ้าชายเมื่อแปลงร่างเป็นนักออกแบบภูมิทัศน์แล้ว ไปกันเลย เอาล่ะกระผมอยู่ตรงนี้แล้วแม่หญิง คุณเปลี่ยนใจหรือยัง
ฉันต้องลองชิมเค้กแสนสวยนี้ก่อน กลิ่นหอมแบบนี้ต้องอร่อยเลิศแน่นอน ทุกคนฉันพนันเลยว่าพวกคุณก็ต้องอยากลองชิมเหมือนกัน
สูอย่าช้าสิลองเร็ว เค้กอร่อยมากเลยนะ
มาลองคำเล็กๆดูก่อนนะ อืม
รู้ไหมซูซี่ ฉันเปลี่ยนใจแล้วล่ะ
เฮ้ เดี๋ยวสิ เธอบอกว่านี่เป็นของขวัญของฉันนะ
ยังไงเค้กก็ดีกว่าเจ้าหญิงนะขอโทษด้วย
พวกเจ้าชายเดี๋ยวนี้ทั้งขี้แกล้งและซุกซนจริงๆ ถ้าพวกคุณเห็นด้วยกดไลค์ให้หน่อยนะ
ถ้าพวกคุณชอบเค้กของเราและอยากเห็นเค้กแบบอื่นอีก อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ